หารถงบ สองแสน นิดๆ มาทางนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เซลฝนรถบ้านเฮงเฮงเฮงสองค่ะ วันนี้นะคะมีอีกหนึ่งคันที่ราคาน่ารักมากเลยนะคะ คันนี้เป็น NISSAN SLYPHY ค่ะ เป็น NISSAN SYLPHY หนึ่งจุด หก วี นะคะ ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ฝนจะไม่ปรับแสงของวิดีโอเลยนะคะ อยากให้ลูกค้าได้เห็นสีรถจริงนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแต่ละเฉดของยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวแบบว่ามาเห็นรถจริง เอามันน้ำตาลนี้น้ำตาลนี้อะไรเงี้ย ก็อยากจะได้ให้เห็นแบบสีจริงๆเลยนะคะ คันนี้นะคะสวยทั้งภายนอกภายในนะคะ แต่อันนี้อาจจะยังไม่ได้สวยมากนะ เพราะฝนยังไม่ได้ล้าง ฝนบอกตรงเลย ก็คือมาปุ๊บฝนทำคลิปเลยนะคะเหมือนเดิมค่ะ เซลล์ฝนนะคะ รับประกันเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า ผลพาไปดูข้างในค่ะ เห็น เห็นไหม บอกแล้วว่าจะยังไม่ได้สะอาดมากนะ แต่อยากรีบมาทำคลิปให้ก่อนเนาะ เพราะว่าราคามันดีมากนะคะ แล้วก็รถคันนี้ก็คือแบบ เออดีอะ กับราคานี้นะคะ อ่ะ พูดแล้วก็บอกราคาเลยละกันนะคะ ราคาคันนี้ฝนให้นะคะ NISSAN SYLPHY ปี เออ หนึ่งจุด หก วี ปี สองพันสิบสาม ฝนให้ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อสด เอ่อ รถบ้านเฮงเฮงสอง ไม่เก็บแวตเหมือนเดิมนะคะ เครื่องเดิมทุกจุดค่ะ นอกจากนี้ฝนยังมีตัวรับประกันเครื่องเกียร์นะคะ ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็ใช้แบบสบายใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องจะพังเกียร์จะเสียหรืออะไรแล้วแต่นะคะ สองปีหรือ สองหมื่น กิโลด้วยค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะ ไมล์แท้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลค่ะ กุญแจรีโมทครบทั้งสองดอกนะคะ แต่ดอกเนี่ยน่าจะแบตหมด น่าจะถ่านหมด เดี๋ยวฝนเปลี่ยนถ่านให้ก่อนนะคะ เออ เซลฟี่เขาดีเนาะ เขาทำมาดีเนาะ แบบสามารถลดราคาแค่ สองแสน อะ เปิดด้านหลังได้ด้วยเนาะ ก็ถ้าใครนะคะ หา NISSAN SYLPHY ราคาน่ารักอยู่นะคะ สองแสนห้าพัน บาท มีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ เข้ามาดูรถได้ที่รถบ้านเฮงเฮงเฮงสอง กัลปพฤกษ์บางแคค่ะ เข้ามาหาเซลล์ฝนได้เลยค่ะ